ค่ะ
อืม
ช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะอย่างที่บอกหลายคนเนี่ยอาจจะแหมงานก็บางคนตกงานเออบางคนรายได้ลดลงเดี๋ยวชวนคุณจามอนไปเพราะว่า
ครับ โอ้โฮบางคนตกงานเลยนะพูดตรง อืม ไปไหนครับ?
แม่ค้าที่จังหวัดตรัง
ครับ
ใจดีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
เหรอ?
ลดราคาบอกลดราคาประชดโควิดเนี่ยแหละ
โอ้โฮชื่อร้านนะ
เออ นี่แหละแม่ค้าบอก
โหดมากเลยอะ เดินเข้าไปไม่กล้าสั่งเลยอะ แดกเส้น
ชื่อ แดกเส้นอ่ะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังตำบลทับเที่ยงขายก๋วยเตี๋ยวปกติเนี่ยบอกขายชามละสี่สิบบาทช่วงโควิดลดไปเลยชามละยี่สิบห้าบาท
ครับ โอ้โฮ
เออบอกแบบนี้
แล้วลดน้อยลงหรือเปล่า เจ๊เอาหมูเอาปูน้อยลงหรือเปล่า?
เจ้าของร้านบอกว่าช่วยแบ่งเบาภาระลูกค้าให้เข้ามากินอิ่มอร่อยด้วย
อ๋อ
เจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยจัดโปรโมชั่นเพื่อคืนกำไรนี่ดูดูดู
โอ้โฮ นี่ยี่สิบห้าบาทนะคุณโมเนตยังมีปูให้เห็น ยังมีปูให้เห็นจริง
เห็นไหม
ไม่ได้ลด ไม่ได้ลด
แหมเกี๊ยวเนี่ยเต็มคำคุณ
โอ้โฮที่ตรังใช่ไหม?
ทำเป็นเล่นไปที่ตรังที่ตรังบอกว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าเลยลดราคาก๋วยเตี๋ยวทุกเมนูอย่างที่บอกจากสี่สิบเนี่ยเหลือชามละยี่สิบห้าบาทไม่ลดปริมาณ
อืม ครับ
และไม่ลดคุณภาพอ่าซึ่ง
อื้อฮือ
ขายราคาแบบนี้มาตั้งแต่มีช่วงโควิด สิบเก้า
อืม
ระลอกใหม่แล้วก็บอกว่าแหมเพราะคนตกงานเยอะเหลือเกินก็เลยทำให้ร้านอาหารเนี่ยดูซบเซาไปด้วย
โอ้
เมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็เลยตัดสินใจเอาช่วยกันอะ
ครับ
เอาฉันอยู่ได้คุณอยู่ได้อยู่ได้ช่วยกันช่วยกันไปแล้วก็บอกเมื่อลดราคาลงแล้วเนี่ยหลังจากโปรโมชั่นไม่กี่วันปรากฏว่ายอดขายเพิ่มขึ้นนะอ้าวเห็นไหม
เออ อา เห็นไหม ๆ
เห็นไหมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากเดิมเนี่ยบอกว่าวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพิ่มเป็นวันละ สองพัน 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 กว่าๆอ่ะได้เลยสองพันสองร้อย
อืม
บาทเนี่ยต่อวันเนี่ยได้เลยบอกว่าลูกค้าเนี่ยเดินทางเข้ามามากินกันอย่างต่อเนื่องเลยบางคนก็สั่งออนไลน์นะนี่เขาปรับตัวแบบหลายอย่างเลยสั่งออนไลน์เพื่อเอาไปกินที่บ้าน
ครับ เออ
เอออ่ะใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังไปกินได้อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ค้าหน่อยค่ะ
ครับผม
อ่าปกติบะหมี่เกี๊ยว สี่สิบ เราขายเหลือชามละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เพื่อที่ว่าเด็กนักลงนักเรียนอะไรประมาณนี้คนทำงานทั่วไปก็สามารถมาแวะชิมกันได้ อิ่มท้องกันได้ด้วยราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับตอนนี้ดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่จัดโปรโมชั่นโควิดขึ้นมานี้โอเคเลย
โอ้ ร้านเปิดกี่โมงครับ เปิดกี่โมง เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
ร้านเนี่ย แต่ว่าร้านเนี่ยขายบ่ายนะบ่ายสามถึงสามทุ่ม
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
โอ้โฮ